เรื่องราวต่อไปคุณผู้ชมค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูมาตรการของภาครัฐในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ เกี่ยวกับหนี้นอกระบบกันบ้าง ทางด้านของกระทรวงการคลังค่ะ ก็ได้เปิดเผยถึงข้อมูลนะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาหนี้นอกระบบทั่วทั้งประเทศค่ะ ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังค่ะ ก็ได้เปิดเผยความคืบหน้าของการดำเนินการในการช่วยเหลือทางการเงิน เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของกระทรวงการคลังนะคะ ที่ได้ร่วมกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ผ่านมาตรการสินเชื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการสินเชื่อธนาคารประชาชน สินเชื่อเพื่อชำระหนี้นอกระบบ สินเชื่อกองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจน มาตรการสินเชื่อผู้ช่วยเหลือและรองรับลูกหนี้นอกระบบที่ลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ โดยผลการดำเนินงานนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประชาชนค่ะที่เป็นหนี้นอกระบบได้รับอนุมัติให้ความช่วยเหลือทางการเงินไปแล้วนะคะ กว่า ห้าหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ยอดอนุมัติรวมทั้งหมดเนี่ย สองพันสิบหกจุดแปดสี่ ล้านบาท เพิ่มจากการแถลงข่าวของกระทรวงการคลังนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ราย และมียอดอนุมัติเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบเก้าจุดหกสี่ ล้านบาทแล้วค่ะ
โดยโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวเพิ่มเติมอีกค่ะว่ากระทรวงการคลังมีนโยบายส่งเสริมให้มีการประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดภายใต้การกำกับสินเชื่อ พิโกไฟแนนซ์ค่ะเพื่อเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบให้กับประชาชนรายย่อยในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมไม่ถูกเอาเปรียบจากเจ้าหนี้นอกระบบที่เรียกเก็บอัตราดอกเบี้ยที่เกินกว่ากฎหมายกำหนดรวมทั้งยังเป็นช่องทางให้เจ้าหนี้นอกระบบสามารถเข้ามาให้บริการสินเชื่อในระบบอย่างถูกกฎหมายได้ด้วยค่ะ โดยปัจจุบันค่ะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะมีนิติบุคคลค่ะซึ่งเป็นบริษัทจำกัดหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยได้รับใบอนุญาตให้ประกอบธุรกิจสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์และเปิดดำเนินการแล้วเนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยขออภัยค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายใน เจ็ดสิบห้า จังหวัดค่ะ และณสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการอนุมัติสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ให้กับประชาชนรายย่อยสะสมทั้งสิ้นจำนวน สี่ล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยสิบห้า บัญชีค่ะ เป็นจำนวนเงินรวมกว่า สี่สิบ อ่า สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะ โดยเป็นยอดสินเชื่อคงค้างอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ บัญชี เป็นจำนวนเงินรวมกว่า หกพัน ล้านบาทนั่นเองค่ะ